สวัสดีครับ วันนี้น้องพีพีรถไถซิ่งมาแล้วครับ วันนี้เราจะพามาชมรถไถเดินตามกันครับ คันนี้เป็น Yanmar สิบเอ็ดจุดห้า แรงครับ เดินนิ่มๆคาดนาเลยครับ ฝนตกหว่านไม่ได้ก็เลยคาดดำเลยครับ ปกติรถรุ่นนี้ใช้เมื่อสิบกว่าปีก่อนครับ นิยมมากมาก สมัยก่อนมีเกือบทุกบ้านเลยครับ แต่ทุกวันนี้มาใช้เฉพาะกิจ รถไถใหญ่ลงไม่ได้ครับ ปัจจุบันการคาดนาแบบนี้หาดูยากมากครับ คาดแค่หนึ่งรอบก็ดำได้แล้วครับ เพราะน้ำแช่นานมากครับ ดินเลยนุ่มมากๆ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับหนึ่งงาน คลาสสิกไม่มีตกรุ่นเลยครับ การดำนามีข้อดีหลายอย่างมากครับ เช่น หญ้าในข้าวก็ไม่ค่อยมีครับ ได้ข้าวมากกว่าการหว่านอีกด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องพีพีด้วยนะครับ